ศัพท์สแลงอ๋อแล้วถ้าไม่เกินนี่ต้องโดนทำโทษไหมครับ โอเคโอเคโอเค อ่อม อ่อม คือได้ยินนะ อ่อมก็คือแบบอยู่อย่าอ่อมดีใช่ไหมอย่าเบาถูกไหมครับเอ้ย ช่วงนี้ผมอยู่ไทยบ่อยไงพออัลบั้มเนี้ยผมเริ่มได้ อดทนจนกว่าจะ land อดทนจนกว่าจะสำเร็จก็ land ก็ landing ใช่ไหมเอ้ย นี่เขาไม่ใช้คำนี้ด้วยเหรอนี่เคยได้ยินรอบแรกเลย She serve he serve อะไรอันนี้ก็รู้ดิผมเสิร์ฟตลอดเลยนะใช่ผมเสิร์ฟทุก moment ในชีวิตผมอู้ฮ็อปอันนี้ก็โอ้ยทุกคนดู MV ผมทุกคนจะฮ็อปครับ <laughs> เฮ้ยนี่ผมเก่งขึ้นมากเลยเนี่ยเมื่อก่อนตอบไม่ได้เลย เกิดแต่กับก็แต่ละวันแต่ละ day ก็เกิดแต่กับผมอ่ะก็เรื่องอะไรที่มันไร้สาระมากมาย <laughs> โชะอันนี้ไม่รู้อ่ะโชะขอสถานการณ์หน่อยครับ โซมมากเลย โชะ โชะ ผ่านนะเอ้ ทางภาคเหนือด้วยเหรอโอเค ว้า มันคือรถด่วน <laughs> ขอบคุณมากรู้ได้ไงผมกินยี่ห้อนี้ด้วยขอบคุณมากนะครับ โชะ <laughs>